พีท ทองเจือ เผยเคล็ดลับมัดใจภรรยา ยี่สิบสี่ ปี รักยังหวานฉ่ำเหมือนเพิ่งจีบกันใหม่ๆ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปอัปเดตเรื่องราวชีวิตคู่ที่น่าอิจฉาของอดีตพระเอกหนุ่มหล่อตลอดกาลอย่างพีท ทองเจือค่ะ ใครจะไปเชื่อว่าผ่านมา ยี่สิบสี่ ปีแล้ว ความรักของเขากับภรรยาสุดสวยคุณเจ็ง วิไลลักษณ์ยังคงหวานชื่นและเต็มไปด้วยความอบอุ่นไม่เปลี่ยนเลยค่ะ อะไรคือเคล็ดลับความรักที่ทำให้คู่นี้ยังคงเป็นคู่ขวัญในใจใครหลายคน ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ หากพูดถึงพีท ทองเจือ คุณผู้ชมหลายคนคงคุ้นเคยกับบทบาทพระเอกสุดเท่บนจอแก้วกันดีใช่ไหมคะ แต่ในชีวิตจริงนั้น บทบาทที่คุณพีทภาคภูมิใจที่สุดคือการเป็นสามีที่น่ารักของคุณเจง และคุณพ่อที่แสนดีของลูกๆทั้งสามคนค่ะ คู่นี้เขาประคับประคองชีวิตคู่กันมานานกว่า สอง ทศวรรษแล้วนะคะคุณผู้ชม นับเป็นอีกหนึ่งคู่รักคนดังที่สร้างความรู้สึกดีๆ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนจริงๆค่ะ ล่าสุดคุณพีทเพิ่งออกมาเปิดใจถึงเคล็ดลับความรักที่ยั่งยืน ซึ่งฟังแล้วก็รู้สึกว้าวเลยค่ะ เขาบอกว่าถึงแม้จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมานานขนาดนี้ แต่เขากับคุณเจงก็ยังพยายามที่จะเติมความหวานให้กันเสมอ ไม่ปล่อยให้ความรักจืดจางไปตามกาลเวลา แถมยังแอบกระซิบด้วยว่าช่วงนี้รู้สึกเหมือนเพิ่งตกหลุมรักภรรยาอีกครั้ง ฟังแล้วนี่มันยิ่งกว่านิยายซะอีกนะคะ โรแมนติกสุดๆไปเลยค่ะ นอกจากจะเป็นสามีที่ดีแล้ว ในบทบาทของคุณพ่อ คุณพีทก็ทำหน้าที่ได้ไม่ขาดตกบกพร่องเลยค่ะ เราจะเห็นภาพความผูกพันและอบอุ่นของครอบครัวทองเจืออยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นน้องเซย่า น้องมิย่า และน้องโรเตอร์ ที่ตอนนี้เติบโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้ว และแต่ละคนก็มี passion และความสนใจที่แตกต่างกันไป แต่คุณพีทและคุณเจงก็พร้อมที่จะสนับสนุน และผลักดันลูกๆอย่างเต็มที่ ให้ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก และมีความสุข นี่แหละค่ะคือภาพของครอบครัวที่สมบูรณ์แบบและน่ารักจริงๆ และเรื่องที่หลายคนกำลังจับตามองอยู่ตอนนี้ก็คือ บ้านหลังใหม่ของครอบครัวทองเจือค่ะ ที่มีข่าวลือว่ามูลค่าสูงถึงร้อยล้านบาทเลยทีเดียว แต่คุณพีทก็ได้ออกมาเคลียร์ประเด็นนี้แล้วนะคะว่าไม่ได้แพงขนาดนั้น แต่ก็เป็นบ้านที่ตั้งใจสร้างขึ้นมาอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้ทุกคนในครอบครัวได้มีพื้นที่ความสุขร่วมกันอย่างเต็มที่ แค่ฟังแค่นี้ก็รู้เลยว่า คุณพีทให้ความสำคัญกับความสุขของคนในครอบครัวมาเป็นอันดับแรกเสมอ ถึงแม้ว่าช่วงหลังๆ เราอาจจะไม่ได้เห็นหน้าคุณพีท ทองเจือทางจอทีวีบ่อยนัก แต่เขาก็ยังคงมีผลงานการแสดงให้แฟนๆ ได้ติดตามชมผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ อยู่เสมอนะคะ ใครที่ยังคิดถึงฝีไม้ลายมือของพระเอกคนนี้ ก็อย่าลืมไปตามดูกันได้เลยค่ะ เรื่องราวความรัก ยี่สิบสี่ ปีของคุณพีท ทองเจือ และคุณเจ็ง วิไลลักษณ์ ถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีที่สอนให้เราเห็นว่า ความรักที่ยั่งยืนไม่ได้เกิดขึ้นเอง แต่ต้องอาศัยความเข้าใจ การดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน และการเติมเต็มความรู้สึกดีๆ ให้กันอยู่เสมอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานขนาดไหน ถ้าเรายังคงให้ความสำคัญกับความรัก ความรักก็จะยังคงงดงามและแข็งแกร่งได้เสมอ และนี่คือเรื่องราวความรักที่แสนอบอุ่นของพีท ทองเจือ และคุณเจ็ง วิไลลักษณ์ ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ หวังว่าเรื่องราวของทั้งคู่จะเป็นแรงบันดาลใจดีๆ ให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ